สังคมนี้มีกฎ กฎที่ตีตราว่าเราอยู่จุดไหน และมีค่าเพียงใด แต่เจ้าสามารถสร้างหนทางใหม่ได้ และแม้ในยามที่ความตายใกล้มาเยือน จงอย่าหมดหวัง บนผืนดินแห่งโลกใหม่ เจ้าจะตาสว่าง มุ่งมั่นกว่าที่เคย ด้วยหวังเริ่มชีวิตในแบบที่ต้องการ ต่อสู้ภายใต้ผืนธงแห่งตน เราจะช่วงชิงสิ่งที่เป็นของเรา พร้อมแล้ว เราจะออกพิชิตโลกด้วยกัน สังคมอาจมีกฎ แต่วันนี้เจ้าเองคือผู้กำหนดว่าตนอยู่จุดไหน และมีค่าเพียงใด จงเลือกซะว่าจะอยู่อย่างเบี้ยไร้ค่า หรือจากลาเยี่ยงโจรสลัด